นี่คือไชน่าทาวน์เมืองไทยได้พี่น้องหรือว่าเยาวราชครับ มาวันนี้คนก็เต็มครับพี่น้องเบิร์นะครับ ด้านหน้าของบริษัทนี้เป็นชาวต่างชาตินะครับ โอ้โหดอพี่น้อง สุดคึกคักครับนี่ครับ อือหือหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ ขอกราบทักทายสัมบายดีสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองบอนเนอร์ทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องมาเที่ยวที่เยาวราชครับหรือว่าไชน่าทาวน์ไทยแลนด์ครับ มาเบิ่งว่าจะมีชาวต่างชาติขึ้นมาเที่ยวหลายบอนะครับ แต่มาแล้วก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับนี่ครับ ด้านหน้าก็เป็นฝรั่งครับ เป็นหนุ่มฝรั่งพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ใครเนาะว่าเมืองไทยช่วงนี้เป็น low season ครับแล้วนี้คืออะไรครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ ชาวต่างชาติล้วนๆครับ แต่คนไทยก็อาจจะมีนะครับแต่น้อยมากครับ นี่ครับ ด้านหน้านี้ก็ชาวต่างชาติครับ โอ้โหหอดพูนครับพี่น้องเลยนะครับ คนเต็มนะครับด้านตรงข้ามก็เต็มครับนะครับ นี่คือเยาวราชนะครับหรือว่าไชน่าทาวน์เนาะ วันนี้กาขอพามาอัปเดตเด้อ มาเบิ่งว่าจะมี นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยอะแค่ไหนนะครับมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ ยอดล่าสุดตอนนี้ก็ สิบสามล้านกว่าคนนะครับ มาเที่ยวเมืองไทยเนาะ แต่วันนี้ ก็คือวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่สิบเก้าพฤษภาคมครับพศสองห้าหกเจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีครับ หัวเส้งหง ร้านนี้ประธานาธิบดีมาคง มาทานข้าวมาดื่มเบียร์เนาะร้านหัวเส้งหงนะครับ ร้านนี้ท่านมาคงมานั่งดื่มเบียร์นะครับ ถ้าใครจะตามรอยก็ขอเชิญนะครับ ตามรอยท่านมาคงเนาะ เบื้องหน้าเบื้องตาแล้ว รอบนี้เนาะพี่น้องรอบสิบเก้านาฬิกากว่าๆนี้ชาวต่างชาติหลายกว่าคนไทยเด้อครับ เบื้องหน้าเบื้องตานะครับ นี่ครับด้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ โอ้โหเดินแทบไม่ได้มุมนี้ครับพี่น้องนะครับ หอมเด้ครับ กับข้าวกับปลาเลยครับหอมมากครับ
ลองไปได้ครับแว่นตากันแดดอันละยี่สิบบาท ลองไปได้ครับแว่นตากันแดด
ร้านนี้น้ำปั่นนายโย่ง ราคาก็ไม่แพงครับ สิบบาทสามสิบบาทครับ โอ้โห เหมือนเมืองจีนจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าดเนาะ ชาติต่างชาติทั้งนั้นครับ นี่ครับด้านนี้ก็ใช่ครับ หลายเพิกเนาะรอบนี้ครับรอบสิบเก้านาฬิกากว่าๆนะครับ เป็นชาติต่างชาติทั้งนั้นครับ อือหือ โอเคพี่น้องข้ามได้แล้วครับ thank you นะคุณพี่ตำรวจ ว้าวนี่ครับพี่น้องทุเรียนทุเรียนน่ากินด้วยครับนี่ครับการยาวเนาะนี่ครับการยาวทุเรียนครับ อือหือ เยอะจริงๆ โอ้โหพี่น้อง นี่ครับซอยนี้ก็เต็มครับ ซอยนี้ ที่บอนัส ชอบเรียกว่าเป็นซอยฝรั่งนะครับเพราะว่าซอยนี้ฝรั่งมันชอบมากินนะครับ นี่ครับ โดยเฉพาะ ร้านพูนครับ ร้านไฟเขียวเยาวราชนะครับต้องมาต่อแถวนะครับต้องมาจองคิวครับ วันนี้คนจะเต็มไหมเนาะร้านไฟเขียวเยาวราชดีครับ แต่คลิปนี้ขอลงวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้คงตัดต่อไม่ทันครับ นี่พี่น้องไฟเขียวเยาวราชนี่ครับนี่ครับ กุ้งตัวเท่าแขนครับ sorry
แต่นี่อีโตหลัง
ราคา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท พี่น้องนี่ครับ กุ้งตัวเท่าแขนเนาะนี่ครับ นี่ครับ เต็มเรียบร้อยร้านนี้ เต็มเรียบร้อยครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้องนี่ครับ อือหือนี่ครับ ร้านนี้ถ้าใครจะมากินต้องมาต่อแถวนะครับ ก็ต้องให้ลูกให้หลานมาต่อแถวเนาะมาจองคิวครับเพราะว่าคนหลายครับ
ได้เลยค่ะข้าวบะหมี่ได้เลยค่ะที่บ้านนักค่ะ ได้ค่ะข้าวบะหมี่ได้เลยค่ะ
อือหือ แต่ถ้าค่ำกว่านี้คนก็จะมาหลายเด้อครับ สักสองทุ่มครับเต็มแน่นอนครับ แต่วันนี้บอนัสก็กลัวฝนตกครับก็เลยเฝ้ามาครับ มาตอนหนึ่งทุ่มเนาะ เห็นบอพี่น้อง ฝรั่งเริ่มมาแล้วครับสมซื่อครับเป็นซอยฝรั่งครับ นี่ครับหน้าตาแล้วไม่ใช่คนไทยเลยครับเป็นชาวจีนเนาะ เป็นชาวจีนเป็นฝรั่งครับ นี่ครับพี่น้อง ไม่ใช่คนไทยนะครับ นี่ครับ โอ้โห ร้านนี้ก็เต็มครับ เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ หอดพูนครับนี่ครับ เรื่องการท่องเที่ยวของไทยเนาะสุดคึกคักครับ เจ๊เข่ง เจ๊เข่งหมึกย่างก็น่ากินก็ขายดีครับ ด้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ มายืนกินแบบชิลๆเนาะพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวเมืองไทยก็มายืนกินแบบชิลๆครับ แต่วันนี้ก็ร้อนนะครับ ตอนที่ถ่ายคลิปนี่ก็เหือแตกครับหรือว่าเหงื่อแตกเลยครับเหงื่อไหลเลยครับตอนนี้ครับ เนยกรอบยักษ์ วันนี้จะกินอะไรเนาะวันนี้ครับ ด้านหน้าก็เป็นร้านน้องกาน้องกาวครับร้านน้องกาน้องกาวนี่คนเต็มครับเพิ่นก็มาต่อแถวซื้อปลาหมึกย่างครับ ขายดีมากครับน้องกาน้องกาวเนี่ยครับ นี่พี่น้อง น้องกายน้องก้าวเลยครับ ต้องมาต่อแถวนะครับ นี่ครับ น้องกายน้องก้าว น้ำจิ้มรสเด็ดครับ
กระดามุกไข่กุ้ยสั่งได้เลยครับไม่เกินสิบนาทีครับ
ป๊าดมาต่อแถวซื้อปลาหมึกย่างครับ อือหือเยอะจริงๆพี่น้องนี่ครับเต็มครับ ฟังเสียงพูดนี้ไม่มีคนไทยเลยครับ <laughs>
ได้เลยจ้าตัวนะได้นะครับ เอาเลยดีจ้าพี่สนายจ้า
นี่ซุนหงอคง <laughs> ซุนหงอคงพี่น้องนี่ครับ <laughs> ซุนหงอคงก็มาเนาะ <laughs> ก็วันนี้ก็ถือว่าคึกคักเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ถือว่าเต็มไปด้วย ชาวต่างชาตินะครับเพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เต็มครับก็งดงามครับ
เอาละครับรอนะครับเพียงดอร้อยห้าสิบนะครับ
เบิ่งแล้วรอบนี้เป็นชาวต่างชาติหลายกว่าคนไทยเด้อครับรอบนี้ครับ
ได้ดีครับผมด่วนได้นะครับ
ร้านขนมหวานเนาะ ร้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับเพิ่นก็มายืนกินครับแล้วก็มาหาถ่ายรูปครับ ก็มี เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็เข้ามาถามเนาะเพิ่นว่า เห็นแต่คนเดินครับ แล้วก็ไม่ยอมซื้อของเพิ่นว่า ไม่จริงนะครับพี่น้องเพราะว่าบางคนก็มาหาซื้อ ร้านที่ชอบเนาะ มาหาซื้ออาหารร้านที่ชอบนะครับแล้วก็มายืนกินครับ อย่างเช่นแบบนั้นก็ชอบปลาหมึกย่างครับ ก็ต้องกินแต่ปลาหมึกเนาะ ก็คงจะไม่ซื้อทุกร้านนะครับ มากินร้านที่ชอบนะครับ เลือกร้านที่ใช่เนาะ ร้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับพี่น้องนี่ครับ ร้านสาวน้อยนมเหนียว ร้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ มายืนกินครับ ด้านพุ้นก็เป็นไชน่าสกาล่าครับ เป็นไชน่าทาวน์สกาล่า มุมถ่ายรูปเนาะ ร้านเจ๊เฉิดปลาหมึกย่าง ข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊กีครับ โอ้โห ชาวต่างชาติหลายเพิ่งครับถือว่าชาวต่างชาติเยอะจริงๆครับนี่ครับ ด้านนี้ก็คิดว่าเป็นยูทูบเบอร์ครับ เป็นฝรั่งครับพี่น้องนะครับคิดว่าเป็นยูทูบเบอร์นะครับ <laughs> โอ้โห ด้านนี้ก็ยูทูบเบอร์ครับพี่น้องนะครับ sorry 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 แบบนี้เหรอครับ เมืองไทยก็เต็มไปด้วยยูทูบเบอร์ครับเพิ่นก็มาไลฟ์สดเนาะก็เลยทำให้เมืองไทยโด่งดังนะครับและก็คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวครับ นี่ครับมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลครับ ด้านหน้าก็เป็นคุณพี่ตำรวจเนาะเพิ่นก็มารักษาความปลอดภัยครับ มาเที่ยวเมืองไทยก็ปลอดภัยครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับมุมนี้ครับสวยงามมากครับ นี่ครับ มุมนี้คือมุมถ่ายรูปนะครับ ถ้าเพื่อมาที่ไชน่าทาวน์ถ้าเพื่อมาที่เยาวราชก็ต้องมามุมนี้นะครับแล้วก็มาถ่ายรูปครับนี่ครับพี่น้อง กับป้ายโรงแรมครับไชน่าสกาล่าครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับงามเด้ครับ ไชน่าสกาล่าครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นเซเว่นครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยดีครับ สุดคึกคักครับรอบนี้ครับรอบหนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับรอบนี้ ชาวต่างชาติเยอะจริงๆครับรอบนี้คนไทยน้อยมากครับ ร้านนี้ก็ร้านหูฉลามน้ำดีโอ้ร้านหูฉลามน้ำแดงบดันดีครับ นี่ครับ ด้านหน้าของบดันก็ชาวต่างชาตินะครับ อือหือ โอ้โหพี่ดอนนะครับ ตอนนี้ก็ปรุงแบบสดๆเนาะนี่ครับ น่ากินมากครับ ก็มีหนุ่มสาวชาติต่างชาติเพิ่นมา ถ่ายคลิปครับนี่ครับ ด้านพูดก็เป็นฝรั่งครับ <laughs> เป็นหนุ่มฝรั่งครับ ก็ปรุงแบบสดๆเนาะนี่ครับ
ยังก็ถึงตอนเราควง
โอ้โห ด้านนี้ก็สาวฝรั่งครับ ด้านนี้ก็สาวชาติต่างชาติครับ โอ้โหเยอะจริงๆรอบนี้พี่น้องเอ้ยนี่ครับ คิดว่าเป็นชาติต่างชาติเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เบิ่งจากหน้าตาและฟังเสียงเว้านะครับ ร้าน ก๋วยจั๊บนี่ก็เต็มครับอยู่ซอยเก้าครับ ก๋วยจั๊บนายเอ็กครับ คนก็เต็มครับ โอ้โห สวยจริงๆ
Go back นะ
我说我喜欢逛这种。
ร้านขนมหวานเนาะ ร้านสวิตไทม์เยาวราช ภาพบรรยากาศแบบนี้มีที่เมืองไทยที่เดียวนะครับในอาเซียนนี่ครับ ในอาเซียนนี้มีที่เมืองไทยที่เดียวครับภาพแบบนี้ครับ เป็นภาพจริงไม่ได้ตัดต่อครับพี่น้อง นี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ
ราคาอร่อยนะครับ
อือหือนี่ครับพี่น้องหลายเพิ่มครับนี่ครับ นี่ครับ
ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้กินทุเรียนเลยอ่ะ
ด้านพูนก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาพี่น้องด้านพูนครับนะครับ ป๊าดเนาะ ด้านตรงข้ามครับ คนเต็มครับนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับด้านตรงข้ามครับ มาจากรถไฟฟ้าครับ อือหือ ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> วันนี้ก็เต็มไปด้วยยูทูบเบอร์พี่น้องเอ้ย เป็นชาติต่างชาติทั้งนั้นครับเพิ่นก็มาไลฟ์สดเนาะเพิ่นก็มาถ่ายคลิปครับ นี่ครับด้านนี้ก็เต็มครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ เยอะจริงๆครับ นี่ครับ ร้านก๋วยจั๊บ อ้วนโภชนาก็เต็มครับ วันนี้เต็มทุกร้านนะพี่น้องเอ้ย sorry sorry ครับ โอ้โหด้านนี้ก็สวยงามครับนี่ครับพี่น้อง
สั่งได้เลยจ้าหมึกย่างน้องไก่น้องก้าวจ้า รอไม่นานนะพี่ขาด้านนี้กันได้เลยนะคะ
ด้านนี้ก็เป็นสาวมุสลิมครับมาเที่ยวเมืองไทยครับ sorry ร้านลังนกแปะกวยเซ้งทึงบัวลอยน้ำขิงครับด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านของฝากเนาะ เป็นร้านของฝากนะครับ ไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ มาเห็นชาวต่างชาติเพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยเฮาก็ดีเจอครับนี่ครับ การค้าการขายก็คึกคักเนาะ แล้วก็นำเงินมาให้คนไทยครับ ปีละหลาย ล้านล้านบาทครับ อือหือ เยอะจริงๆ ถ้าใครว่างก็ต้องขอเล่นเซิร์นเด้อขอเซิร์น เอฟ ซี เนาะ มาเที่ยวครับมาเที่ยวที่ไชน่าทาวน์หรือว่าเยาวราชครับ แต่ถ้าใครจะมาก็ขอให้ฟิตร่างกายนะครับเพราะว่าคนหลายครับ แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่นี่ไม่ควรมาครับ ถ้ามาแล้วเป็นลมแน่นอนครับ โอ้โห เยอะจริงๆ เต็มครับพี่น้องนี่ครับ หลายเพิ่มเนาะ
ร้อน
อือหือ งามเด้ครับภาพยามค่ำคืนนี่ครับ สวยจริงๆครับสวยจริงๆ แต่ตอนนี้ยังข้ามไม่ได้ครับโอเคข้ามได้แล้วครับ วันนี้ก็สงสัยไม่พ้นปลาหมึกครับ เพราะว่าเป็นอาหารที่ชอบมากครับก็คือปลาหมึกย่างครับ ขายอยู่หน้า รถไฟฟ้านะครับ เพราะว่าร้านนั้นก็ไม่ต้องต่อแถวเนาะ แต่ถ้าไปที่น้องกายน้องก้าวนี่ไม่ไหวพี่น้องด้านพูดครับไม่ไหวครับต้องไปต่อแถวครับ ถ้าไปรอกินที่ร้านน้องกายน้องก้าวนี้คิดว่าไม่ไหวครับ คิวยาวจริงๆครับ เราก็ต้องไปกินที่หน้า เอ็ม อาร์ ที ครับ ราคาไม้ละหนึ่งร้อยบาทครับ ก็ถือว่าไม่แพงเนาะ งามเด้พี่น้องนี่ครับ เป็นสาวหมวยครับ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระเด้อพี่น้อง คลิปนี้กะเพียงแค่พามาอัปเดตเหตุการณ์นะครับ โอ้โห สวยจริงๆ แต่ด้านขวามือก็ไม่ได้ปิดถนนนะครับ
กูไม่รู้ แต่เคยกินรอบ
เฮียเม้งเกาลัดเจ้าเก่าเยาวราช ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งเนาะเพิ่นก็กำลังมาครับ เรื่องทอดทอดร้านนี้เรื่องทอดทอด โอ้โหสวยจริงๆ ด้านนี้ก็เป็นถนนแปลงนามครับ เป็นทางยางไปรถไฟฟ้าใต้ดินครับ โอเคนะพี่น้องคลิปนี้กะ แค่พามาอัปเดตเด้อครับถ้าผู้วางเนาะ ก็ต้องขอเชิญชวนครับ ขอเชิญเธอมาเที่ยวเนาะ มาหากินข้าวครับมาเบิ่งภาพบรรยากาศครับ
เรื่องของเรื่องคือมันร้อน
ตอนนี้จะไปหากินปลาหมึกย่างครับอยู่หน้า เอ็ม อาร์ ที ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีตรงเป๊ะครับ รถก็มาเนาะรถก็เข้ามาครับ ร้านนี้คนก็เต็มครับร้านสายมือนี่ครับ โอ้โหเป็นหนุ่มฝรั่งครับมานั่งกินข้าวครับ มาถึงแล้วครับพี่น้องร้านปลาหมึกย่างครับนี่ครับ ร้านนี้ก็น่ากินนะครับ ไม่ต้องต่อแถวนะครับร้านนี้ อยู่หน้า เอ็ม อาร์ ที ครับนี่ครับ ร้านซ้ายมือนี่ครับพี่น้องนี่ครับ หมึกย่างน้องกะเพราครับ โอเคนะพี่น้อง วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับถ้าเพื่อ ชอบเจอชอบใจก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสบายดีเด้อสวัสดีครับ